บ่อันนี้เฮ็ดเอาเด้ครับ
เป็นภาพคือภาพมันใสไหมเป็นภาพใสแล้ว
ใช่มัน
เป็นภาพ
กันเนี่ย
master ขึ้นมาเนาะครับ
เออนี่เห็นไหมดูดิโอ้ดูดิเออ
สี่เค ไหม
โฟร์ เค โฟร์เคแปด
โฟร์ เคกับมัน
เค
กับร้อยยี่สิบพี
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบ
อัน
วิทยุ
สามร้อย
นี้สวยอะ
ซีดีเอฟเอ็ม
หกสิบ
อันนี้โฟร์ เค เนาะ
พอมันคมแล้วมันสวยมากเลยเนาะ
มันมันมีมิติอะผมว่ามัน่มันดูแล้วมันลึก
ใช
น้อยลำเพลินโชว์
โอ้ย
เดี๋ยวไปพบต้องเอานกบินออกมาให้เด้อ
เดี๋ยวต้องมีนกแล้วฮะงานเนี้ย
อืมแล้วให้ขนเนี่ยเต็มหน้าคนมองเลยคนดูเลย
เดี๋ยวจัดให้
เออ
โอ้
แล้วตอนเปิดตัวแต่ละคนแต่ละจุดเนี่ยอื้อหือ
พี่น้องครับ ครับ สุดยอด
เมื่อวานเนี้ยแค่ตีสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ครับ
เออ
ตรงไหนครับ
ทั้งหมดที่ดูกันไปเมื่อวานเนี้ยมันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่แต่ถ้าจอเมื่อวานเราแค่
อะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
จริงป่ะ
เพราะกราฟิกเราใช้แบบ
เออ
รีบด่วนมากเลยเลือกเอาเพลงขึ้นค่อยเลือกเอา
โอ้ นี่ครับ
โอ้นี้โอ้นี้
แล้วแล้วนี่คือแค่แบบคร่าวๆ
ใช่
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเซตแบบ
เซตให้มันตรงกับ
สวย
สีตาม
เพลง
กว่านี้อีก
ซีน
สีตามซีนตามไฟ
โอ้โฮ สุด ๆ ครับ
อืม
ฉะนั้นครับแฟน
จัดตูอันนั้นให้น้ำนี้
เนี่ยดูในเมืองอ่ะ
ๆ ครับ
อี ดี เอ็ม เนาะ
ครับแม่น
อันนี้ผสมกันเนี่ย
ๆพี่ภพ
งั้นแบบนี้แล้ว
เอาแบบ อี ดี เอ็ม ดูพะนะ
เสียนนท์ถ้าผมเป็นแม่ๆเนาะแค่ปูเสื่อผมไม่ไปไหนแล้วนั่งดูกราฟิก
ดูแค่จอนะครับ
เมียน
โอ้นั่งดูแบบแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย
ไปเนี้ยศิลปินเนี่ยเขาบ่ได้เขาบ่เน้นได้จอบ่เนี่ย
<laughs> จนเขาเจ้าถามว่า ป๊าด เฮ็ดใหญ่ปานนี้ โอ้ จะเหลืออะไรไหมเนี่ย
อืม
แต่ละงานพู้นแหล้ว เพื่อความ
เพื่อเพื่อความสุขของ
เอายิ่งใหญ่อลังการเพื่อความสุข
แฟนๆ
แฟน ๆ
อยากให้แฟนๆที่อะไรนะอยู่ตามแต่ละจังหวัดได้เห็นอะไรที่มัน
โอ้ย ครับ
แปลกๆ
แปลกใหม่นะครับผมว่าถือว่าแบบ
แปลกใหม่ใช่ในความแปลกใหม่อันเนี้ยเดี๋ยวใส่ใส่คำว่าลำเพลินโชว์เข้าไปก็จะกลายเป็น
นี่
โลโก้ได้เลย
เห็นไหมนี่มีเพชรมีอะไรมา
อืม
อืม คมกริบลึกมาก
อืม
เอาไหมนิกกี้เร็ว
ไม่ใช่โฟร์เคแล้ว
ไม่แต่มันดูคมกว่า
แปดเค
มัน
ขึ้นเลยขึ้นเลยสดยูทูบสาวนะเท่าไหร่นะบัดนะ
มันมันยังไง
ใช่ล่ะเบนซ์วะนี่นะ
ไม่เคย
ความคมมันต่างกับเมื่อวานเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า
ใช่ล่ะเบนซ์เบนซ์อยู่ยงหันเนี่ย
หยุดเขาทำไฟล์
ขึ้นไล่นะท้ายช่องไหนนั่น
ไฟมันคมกว่าใช่ป่ะ
หมายถึงตอนตอนตอนวาดลายเส้นในโปรแกรมอะครับ
อืม
ในโปรแกรมที่เขาทำกราฟิกอะครับ
อืมมันคมเนาะ
เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งจักแปด
ที่ที่เขาทำเองใช้เองเขาก็
เก้านาทีก่อน
เฮ็ดปุ๊กเฮ็ด
โอ้พี่บุ๊กเอาสีแดงเม็ดใหญ่นี่ขึ้นนะโอ้แล้วโอ้แล้วก็เอารูปพระเอกขึ้นไปแต่ละคน
อืม
ก็จะกลายเป็นตัวแทนสีแดงสีน้ำเงิน
ถ้าจะตีอย่างเดียวนะ รูปศิลปิน
อ่า
ลูกก็ไม่ได้นี่ลูกก็ไม่ได้
อืม
รูปไม่สวยเท่าไหร่
แล้วถ่ายเดี๋ยวไปคัดเอาใหม่
รูปก้อยบ่เนี่ยรูปก้อยก็เฮ็ดปิ้งปิ้งอยู่
แปด เค ไหม แปด เค ไหม
ผมอยู่ไหนเนาะ
โอ้
ก็ยังมันเป็นเพชรอีหลีเนี่ยมันเหลี่ยมเนาะ
มันเหมือนเพชรเนาะ
ครับ
มีสีมีสีอะไร
มันแบบ
เขาใส่ detail มาเยอะไง
เนาะ
ในในในกราฟ
มันเลยสวยเนาะ
อัดความคมชัดเข้าไปเลยผม
เออ
ครับอีหลี
เอาเครื่องนี่เนี่ย
สาวสีเมืองใน
จังหวะเนาะคัน
มหาชนะชัย
ขึ้นได้อีกเนาะอันที่บัง
ขึ้นไรเนี่ย
เห็นมันเห็นฉากเต็มๆใช่ไหมเนาะ
ตรงตรงไหนครับตรง
พูดถึงนี่แหละป้าย
มหาชนะชัย
ใช่ไหม
ร้านน่ะ
ตั้งกล้องเนี่ย
กำลังให้เขาดูว่าจะทำเป็นไอเนี้ยฉากอะครับ เป็นลายขึ้นมาติดอย่างนี้เลยจะมองปั๊บเป็นเหมือนเป็นฉากไปเลย
พี่ภพ พี่พบ
ครับ
เขากำลังดีไซน์กำลังทำกราฟิกให้อยู่
อ๋อทำกราฟิก
ทำกราฟิก
ให้มันต่อกับฉากไปเลยใช่ไหม
อ่า YouTube สาวหน่อยเฮ็ดแล้วเนาะบ่เฮ็ดจังไดจังแล้ว
ไปจอนว่าเอาให้มันวางแค่นี้
บอดเอาหัวขวาแบบโหดๆบ่
มันน่าจะพออยู่นะพี่
สุดยอดเลย
ทำแบบนี้จะคุ้มค่าไหม ได้ทำแบบนี้จะเหลืออะไรอยู่เออทำแบบนี้จะเหลืออะไร
เราขยับอันนี้
เออทำแบบเสื้อโรดในเนี้ยตั้งขาตั้งกล้องหนึ่งนะฮะตั้งกล้องอะไรเออเอานี่ดิโอ้ยนี่ขาตั้งกล้องตัวเดียวมึงไข่ตัวนี้ก็มึงเจ้าตัวนี้โอ้ยดีตัวเขาเจ้ามาไว้กันบ่เอาไว้นี่ก็เสียแล้ว
ก็ฝากไว้ตั้งขึ้นเลย
เอาฝากคนว่าคนเมาวะเอาคือมันจะฝากคนว่าเมาเมาจนเนี่ยหามเมื่อ
แล้วไปพวกเขาฝากไว้หากล้อง
นั่นแล้วเพิ่นเมานะเพิ่นที่จริงมันจะถือเมื่อดอกเพิ่นถือไปบ่ไหว
โอ้ยมือแรกเราไม่ได้เอากลับ
เออ
ผมได้เอากลับให้หอบเดี๋ยวเสียไปกระเป๋าอย่างของไม่ได้เทียมเสียกันหนาวไม่แม่
เออ เมื่อคืนนี่เออข้อยเห็นอยู่ข้อยก็ว่ามันจะถือกระเป๋า
มันกระเป๋าไหม
เออ
สายชัดก็มีหมดสายชัดนี่กระเป๋าเพิ่น
คนอยู่พุ่นในกระเป๋าตกในขี้ดิน
เออ เห็นแล้วบ่กระเป๋าวัน
เห็นแล้วน้ำแม่ข้าไปคนแก่น
เอ้ย
เก็บไว้ให้
ตอนนี้คือคือมาตั้งใจเรียนไปเรียนเป็น
คิดเหมือนผมทุกครั้งเวลาอยากจะทำอะไรเก่งๆเงี้ย
โอ้ยคมครับพี่น้องครับนี่เจ้ามาตั้งตั้ง
ไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาด ไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้เนาะ
ที่มีคอมพิวเตอร์จำอิสระ
จริงหนีตลอด
คอมครับ
เราต้องเรียน
แล้วรู้สึกว่า
บาท
นึกใจแบบจะทำอะไรต้องเรียน
บอสโจสั่งแก้ด่วนกลางดึก
ไหนหาอันที่แบบสามมิติแบบเหมือนนกบินอีเดียวไม่น่าจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากลับไปทำกันบ้าน
อ๋อโอเค
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจด
กดดันละ
จดแล้วให้ให้เขา
เฮียหน่อยอยากเห็นนกบินออกมาจากจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนางเงือกแบบ
ใช่
ออกมานะ
แบบว่ายน้ำออกมาจากจอเลยเหมือน
ใช่
แบบน้ำสาดออกมาจากจอเปียกยังคนดู
เออ ตอนที่แบบจับเงือกกันนะ
ครับ
เอออืม
เออนั่งอยู่นี่เห็นลบปั๊บเลยรถอ่ะ
เนี่ย
เนาะ
คันนั่งยักษ์ออกมานี่กาว่าบู๊ยอันเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวนั่งยักษ์แม่สอดออกมาข้างนอกพี่
ฟ้าห้อง สาวฟ้าห้องเลยวุบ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 
เปียกเบิดหน้าเวที
เรื่องไปฮ่องกงไม่เห็นว่า เป็นเอาสาวใส่ใส่น้ำเขียน
สี่ สี่มิติสามมิติอ่ะ
ไม่ได้ผมไม่ได้
แม่น
มันมัน
แต่ดีแล้วล่ะมา
ฮะ
บอสโจไม่พอใจตรงไหนถึงต้องเปลี่ยนสคริปต์
เมื่อวานมันคือมันมันอิ่มกับอย่างอื่นอยู่แล้วว่าใส่คือมันจะมันออกอะมันจะนั่นไป
บ่บอกกันนะเอาซ้ำนั่นล่ะ
มาเติมทีหลังเนี่ย
บอกเอาลูกเพชรขึ้นจังซี่นะ
ผมว่าดีกว่า
บ่นี่เบนเฮ็ดแล้ว
โอ้อันนี้เราก็ใส่คำว่า
บ่
ลำเพลินโชว์เข้าไปตรงเพชรอื้อหือ แล้วรูปศิลปินเนาะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
อืม
ซ้ำนี่ก็ลิขสิทธิ์ได้เนี่ยเที่ยงแช่งกันซ้ำนั่น เอา โอ้สุดยอดครับ
เอาตรงไหนพี่นิกกี้
ฮะ เขาว่าอิหยังแล้วหันเพิ่นลืม
เอาตัวนี้ก็ได้ตัว
อ๋อทำ
บ่พอใจตัวได้เปลี่ยนสคริปต์
บอกว่าอั่น ทำแบบนี้จะเหลืออะไร เอาไปโลดทำแบบนี้จะเหลืออะไร
สดสด
เออ เนี่ย กำลังปรับแก้พี่น้องครับ น้องทางกทมรอบนี้ฮะ บ่สิรับรับประมูลแล้วประมูลนั่นทำความสะอาด รับแล้ว
หากินแล้วมึงสี่ตีแล้วนี่
<laughs> บอสโจบอกกูก็กูเห็นกูขึ้นได้ยินแต่ซื้อบ่เห็นมันชิ้นเป็นอันอีหยังวะ กูขึ้นได้ยินแต่ซื้อมันก็ยิ่งใหญ่เด้อ โอเคแล้วพี่น้องครับอย่าลืมนะครับผม ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพลงที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ครับพี่น้องครับเปิดขายบัตรจองตัวแล้วครับทักไปได้สาวน้อยเป็นแพงแฟนเพจครับโดรั่วไปเลยครับมือไกลงานเนาะมันจะแบบอังกันเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ งามคัก